อุ้ย big boss ด่านนี้มันเป็นด่านบอสว่าด่าน11อ่ะ อะไรวันนี้ ลงไปข้างล่างก่อนเหรอเขาวงปรากฏว่ะอุ้ยเดินยาวเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น jump scare ปะเนี่ยดีๆเฮ้ยสุดทางแล้วสุดทางแล้วไอตัวนี้กัดเราปะเนี่ยเอาไปกัดเอาด่าน11มีแค่นั้นเองเหรอง่ายเกินมาเปล่า เอาดีๆขี้เกียจทำแล้วหรอเอ้ยด่าน12เอ้ยเยี่ยมมากเฮ้ยมันมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หลังประตูใบนี้ว้านั่นก็คือ Handsome Boss นั่นเองหรือเปล่าวะเฮ้ยเขาบอกว่าอย่าเชื่อใครทั้งสิ้นเอาแล้วเฮ้ยเปิดเข้าไปดีวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเจอ demon เฮ้ยแล้วมันขึ้นว่าเราชนะแล้วด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเอา เราเข้าทีวีไปอ่ะแล้วไงวะกลับไปทางเก่าเหรอเฮ้ยอันนี้ยังห้องนี้ยังไม่เคยมาเฮ้ยอะไรวะเชี่ยยังหลอนเลยนี่ไงอุ้ย checkpoint อุ้ยยังมีด่านให้เล่นอีกเหรอเฮ้ยไปแล้วอะไรวะเนี่ยมันขึ้นวันอะไรวะขึ้นว่าเราชนะอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยตกไป <laughs> ด่านมันหลอกเราอ่ะโอ้ย วิ่งถูวิ่งถูไป อุ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไปด้านข้างไปด้านข้างอุ้ยมันโดดยากว่ะโดดไปอันนี้ อ๋อ <laughs> มันถี่เกินนะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วไว้ฝั่งได้แล้วอุ้ย เชียยังหล่อหน้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้กูจะไปยังไงเอ้ยไปได้แล้วอุ้ยทำเวลาทำเวลาเฮ้ยมีใครนั่งอยู่อย่างงี้วะ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นทางออกเหรอไอคนนั้นบอก เฮ้ยดูดิห้องมันตีลังกา ห้องมันตีลังกาไปหมดเลยอะไรไม่รู้มันบิดเบี้ยวหมดเลยเนี่ยมิติบิดเบี้ยวเหรอเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันแค่ขึ้นลงเฉยเอ้าไม่ตายด้วย ไปได้แล้วเฮ้ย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  อุ้ยห้องนี้มันสั่นว่ะกำแพงมันสั่นไปสั่นมาเลยเนี่ยเอาแต่ไม่มีอะไรนะเอาง่ายดีว่ะเฮ้ยเจอ Handsome อุ้ยมันดักเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยมันวิ่งเร็วอุ้ยมันวิ่งโคตรเร็วอุ้ยมันวิ่งเร็วว่ะต้องรักษาระยะห่างหน่อยวะฮึบเนี่ยมันไม่โดนไม่โดนอันนี้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยทั้งสิ้นอุ้ยอุ้ยเขาวงกตเขาวงกตเอ้ยเจอเฮ้ยไปอย่างงี้ไปอย่างงี้ไปอย่างงี้ฮึบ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  ฮึบเอ้ยไปได้แล้วเย้ รู้ว่านี่คือสิ่งที่นายต้องการพีซันบีดิดเอ้ยไอคนนี้มัน is the evil man เอาว่ะเฮ้ยไอคนนี้บอกว่าอย่าไปเชื่อ โอ้ยนี่มันโดนจัดการเลยเรียบร้อยใครกันแน่ที่พูดความจริงแต่ถ้าไอคนนี้ถ้ามันจะฆ่าเรามันฆ่าเราไปได้แต่ทีแรกแล้วอะดิเรา Don't worry ไม่ต้องกังวลไป อีสเตกินแคล เฮ้ยมันหายไปแล้วไอ้นี่มันฆ่าทิ้งเลยอะ Trust me in no reality เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราไม่มีทางเลือกว่ะเราต้องโดดลงหลุมเลย อุ้ยหลุมลึกจัดโอ้ ย you did it เฮ้ย ยังไงเอ้ยอุ้ยโอ้โหมาโพดานใหม่ยังไม่จบว่าอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีใครวะเนี่ยแย่สะพานโค้งโอ้ยตรงนี้มีลาวา ไม่รู้ไปก่อนละกันโอ้โหด่านมันหลอนว่า เฮ้ย ตกลงว่า อะไรคือความจริง หรือว่าสิ่งที่เราเล่นนี่มันคือความฝันเหรอ มั่วไปหมดแล้วเฮ้ยพี่เสือ ตกเฮ้ยด่านนี้มันงงว่ะฮึบเอ้า มันกระโดดเข้าได้อยู่แล้ว ไปเอ้า โอ้ ไป โอ้ย handsome เต็มเลยไม่แคร์ไม่แคร์ไปแล้ว อุ้ยมืดเกิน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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยด่านนี้งงงจัดไม่รู้วิ่งไปก่อนละกันอะไรวะเนี่ยด่านแม่งโคตรโรคจิตเลยว่ะเฮ้ยเหมือนนี้เป็นห้องวิจัยเลยว่ะ just relax my friend กระบวนการทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อีกสักครู่จะได้พบกับอิสระเฮ้ยไอ้โอ้ยมันเปลี่ยนคนให้เป็น handsome man เอ้ยอย่าบอกนะเฮ้ย run for your life อะไรวะ เฮ้ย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 โอ้ยตรงนี้มีช่องแอร์ให้หนีเฮ้ยนี่มันเป็นคนชั่วไอ้นี่มันเป็นคนชั่วมันจะเสกเราให้เป็น handsome man หนีหนีหนีก่อนเฮ้ยตรงนี้ทางตันนะดิ เฮ้ย อุ้ยดูดิ รอเราอยู่ข้างล่างเราจะไปงูยังไงวะ ไปแล้วโอ้ย love you ไปไม่ได้อะอีกฝั่งหนึ่งอะอ๋อมันต้องเดินเลาะเลาะเลาะอันนี้ไป โอเคโอเค เอ้ยมาได้แล้วโอ้โหไม่ทันสังเกตอะดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยลงมาข้างล่างแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ในคุกเลยโอ้โห มันยังไม่จบแค่นี้วะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โดดโอ้ยด่านมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะฮึบอุ้ยดูดิมีคนโดนขังอยู่เต็มเลยอะหรือว่าคนพวกนี้กำลัง ถูกรอเวลาให้กลายเป็น handsome man วะ มันจับคนมาขังไว้เต็มเลยไปก่อนไปก่อนชึบ Choose the correct door to process เอ้ยผมต้องเลือกประตูว่ะขวาร้ายซ้ายดีอะซ้ายแล้วกันโอ้ยซ้ายไม่ใช่ <laughs> โอ้ยกูเลือกผิดเหรอเอาขวา เออเอา เฮ้ยขวาขวาเฮ้ยใช่ว่ะขวาขวาซ้ายแล้วกัน เฮ้ยขวาขวาซ้ายซ้ายอะโอ้ยมี ขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา ขวาขวา ซ้ายซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวาขวา ซ้ายขวาขวาขวา ซ้าย ขวา ขวาอ่ะเออได้แล้วไปได้แล้ว อุ้ย checkpoint ยักษ์เฮ้ยผ่านด่านแล้วเย้ หุยออกข้างนอกได้แล้วว่าเจอน้ำพุเฮ้ยดวงจันทร์ Handsome Man <laughs> you made it to freedom Enjoy your time you truly did it ใช่หรอนี่เราออกมาได้จริงเหรอวะ <laughs> แล้วทำไมยังมันมีหน้าตาประหลาดประหลาด Handsome Man อยู่วะเอ้ย <laughs> เจอไก่ เอาดีๆเฮ้ยคุณไก่กุ๊กกุ๊กคุณไก่ไก่ยักษ์ไก่ใส่หมวกด้วย เฮ้ยมีบ้านอยู่ยังไงดี Home sweet home บ้านแสนรักเอาดีๆเฮ้ย ยังไงวะเนี่ยเย้ ยังไงดี เฮ้ยมันจบจริงเหรอ stage ที่14มันไม่มีอะไรแล้วเหรอเฮ้ยคอมวะเฮ้ยมีเล่นเกมได้ด้วยวะไอ้ดูโซฟาเอ้ยทำไมมันของมาดูใหญ่ๆยักษ์อย่างวะ หุย โอ้มันยังไม่จบมันมีรู ในบ้านมันมีรูมี Handsome Man อยู่ Did you really think ทุกอย่างมันง่ายที่จะหลบหนีเหรอแกคิดผิดแล้ว โอ้ welcome to handsome man again <laughs> เฮ้ยเราก็มาในโลกนี้ครั้งหนึ่งเหรอเอาดีๆโอ้ my god ตั้งแต่14มันยังไม่ผ่านไปแล้วจุกจุก สายผ่านตลอดสายผ่านตลอดสายผ่านตลอด มึงแลบลิ้นนานเกินเพื่อนเฮ้ยแม่งไม่มีหน้าแลบลิ้นด้วยอยู่ดีก็มีแดงๆออกมาเฉยเลยอุ้ยเขาวงกตอีกแล้วเอาดีๆมันมีกี่ stage กันแน่วะเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ยโอ้ยวิ่งเป็นแถวเลย <laughs> มีคนอยู่แน่นอนมีคนจูก็อยู่ว่ะวิ่งเป็นกูเป็นแถวเลยอะไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้ แม่งวิ่งมาเต็มเลย โอ้ยเป็นคำรามใหญ่เลย เอ้ยดักไปเนี่ยเอ้ยไม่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 โอเคเข้าประตูได้แล้วห้องโคตรหลอนเอาอะไรวะเนี่ยอะไรวะแม่งเอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาอะไรวะเนี่ยห้องที่ไม่มีวันสิ้นสุดหรอเอา บ่นแพมเสร็จยังเนี่ยแล้วไงต่อ วิไกลกว่าเดิมอีก <laughs> มีเพื่อนเราวิ่งอยู่ด้วยว่ะฮึบเอ้ยเพื่อนมันเข้าไปได้แล้วโอ้ยวิ่งมาโคตรไกลเลยฮึบอ๋อเข้ามาแล้ว freedom อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆเอ้ยโอ้ยังมีด่านที่15อยู่อีกเหรออะไรวะเนี่ยมีหลาย part เลยมีโอ้โหมีทางไปหลายทางเลยอะทางไหนวะเพื่อนโอ้ part ที่1เหมือนเราต้องไปทุกทางเพราะว่าไม่เข่าวงกตว่ะอุ้ยมีมือยื่นออกมาด้วยอุ้ยโคตรหลอนน่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราต้องห้ามโดนมือจับว่ะ อุ้ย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 โคตรสยองเลยอุ้ยมีซ้ายขวาด้วยยังไงวะเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยมันโดนได้ไหมเนี่ยโอ้ยอ๋อมันคือมือยักษ์ โดนไม่ได้อยู่แล้วแหละโอ้โหดีนะไม่เดินเข้าไปหาโอ้โหตรงนี้มีทางลาวาว่ะฮึบโอ้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไปได้แล้ว ยังไงวะเนี่ยโอ้โหมี handsome ดักเอ้ยไอคนนั้นมันจูงให้อยู่ จุกอยู่จุกอยู่เย้มีคนเล่นอยู่โอเค ไปได้แล้วโอ้ย โอ้โห ทำไมเขาดูชิลจังวะ เราไม่ชิลเลยอะดูดิโอ้เราก็ค่อยๆไปโอ้มีดักตรงนี้ก็ เฮ้ยเรายังไม่มี checkpoint เลยไม่ใช่หรอ ฮึบโอ้เอ้ยมีมือยักษ์มีมือยักษ์มีมือยักษ์เอื้อมมา เฮ้ย ไปแล้วโอ้ยคนนั้นมันตายว่ะโอ้โห เฮ้ยมันมีวิธีเล่นอยู่ว่ะโอ้ไม่เข้าใจละแม่งต้องค่อยๆแบบว่าเรียกว่าอะไรวะต้องดึงอ่ะต้องดึงความสนใจมาก่อนอ่ะ เย้ freedom ไอ้เขียวนี่มัน Why you touch the handsome man? It's a trap. Don't go in the อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่ากูต้องเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆยังไงเนี่ยเราต้องไปเล่น part ที่2 3 4อีกปะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ว่ะเราเล่น part เดียวแล้วผ่านเลยเอ้ยบอส Grace Master 6,000อุ้ยมันปล่อยเลเซอร์มาเรื่อยๆเอาว่า เอ้ยไอตัวนี้คือตัวสุดท้ายแล้วปะเนี่ย โอ้แล้วมีคนเล่นอยู่คนเดียวด้วยโอ้จะรั่วจะไหวปะวะอุ้ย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 ปล่อยมันปล่อยหมวกโอ้ยปล่อยหมวก หลบยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันจะหลบยังไงวะ Destroy the heart เอ้ยมัน drop heart มาวะโอ้มี heart อยู่2ก้อน อ่ะอึ๊บโอเคอ๋อลดไปนิดเดียวเองอ่ะ ไม่มีใครช่วยเล่นเลยไอ้หมวก หมวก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 อุ้ย โอ้มันจะหลบยังไงวะมันโคตรเร็วเลยอ่ะกูเล่นใหม่อีกแล้วโอ้ยมี3ดวงอะดิเอ้ยมีคนมาช่วยแล้วเอ้ยปล่อยหมวกมาแล้ว เอ้ย ไม่ตกใจอะมันหลบยากว่ะหมวกอะเอ้ยเพื่อนช่วยกันหน่อยเอ้ยลดไปได้แล้วโอ้ยยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยวะโอเคเอ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยมีคนมาเล่นช่วย3คนแล้ว เออปิ้ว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 เอ้ยหมวกยักษ์มาหมวกมาหมวกมาหลบหลบหลบมุมไม่รู้ อยู่ตรงนี้เลย โอเค เอ้ยมีคนมาช่วยเยอะๆเลยเออง่ายง่ายแล้วทีเนี้ยอีก2อันอีก2อันเอ้ยลมด้วยช่วยกันเว้ยเฮ้ยหมวกบอยกันหลบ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 เฮ้ยมุมไม่โดนเว้ยไม่โดน เฮ้ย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 พอโอ้ยกูจะหลบยังไงวะ โอ้ไม่มีทางอ่ะเชี่ยโรคจิตปะเนี่ยเอาว่าตายแล้ววะเอ้ยทำลายหัวใจทำลายหัวใจปึ๊บอันกลางอันกลางเออปล่อยหมวกปะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเว้ยเอ้ยปล่อยเลเซอร์มันปล่อยเลเซอร์แล้วมันปล่อยเลเซอร์โอ้ยปิ้ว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 โอเคช่วยกันช่วยกันบึ้ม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 รอดรอดเอ้ยเดี๋ยวถอย heart กระจายกระจายตัวกระจายตัวหลบมุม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  เอ้าหรอ <laughs> ตกตายเฉยเลยเอ้ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ยอุ้ยหมวกโอ้โหใครจะหลบได้วะไม่ตายกันหมดเลยเหรออุ้ยหมวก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 หลบหลบหลบ เฮ้ยตรงนี้เอ้ยตายเลยตรงเนี้ยเฮ้ยกูรอด อุ้ยหมวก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 ผิวหมวกผิวหมวกผิวโอ้ย <laughs> ตายคู่เลย ตายคู่เลยว่ะหลบบุมก็ไม่รอดว่ะเฮ้ยครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้ว เออ เย้จะได้แล้วว่ะ เย้ รับได้แล้วเอ้ยตรงนู้นมีทางออกตรงนู้นมีทางออก เฮ้ยวิ่งกันไปใหญ่เลยว่ะเพื่อนรอด้วย เย้เอาว่ะเจอไอ้เขียว มันยังไม่จบอ่ะ มันไม่ใช่โลกแห่งความจริงเอาดีๆมันจะไม่ใช่ได้ยังไงวะ พอเธอ Mr. Beast Boss is back เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันคืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Mr. Bird Mr. Bird ไอ้เบิร์ดว่ะอะไรวะเนี่ยมาเฮ้ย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  Destroy the Heart มันจะสู้ยังไงวะ เอ้ยอันนี้มันเล่นเอาหาปะเนี่ยด่าน17ว่ะ อีกสองอันอีกอันนึงเออไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด วิวิวิโอ้โหมันต่อยเป็นวง ฮึบโอเค ฮึบอุ้ยโอ้โหหลบยากมากยังไงยังไงฮะเอ้ยปล่อยมือปล่อยมือเออจะรู้ได้ไงว่าลงไหนมือมันจะมา เอาเอ้ยมันจะทำอะไร เอ้ยมันดูดมันดูด เอ้ยโอ้โหปล่อยหัวปล่อยหัววิ่งเต็มหมด อุ้ยหัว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 เต็มไปหมดเลยเอ้ยมีมือมีมือมีมือไม่โดนไม่โดนอ๋อมือลงมันจะมีแดงๆขึ้นมาก่อน Destroy the Heart ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 เอ้ยลากลากต้องลากต้องช่วยกันลากต้องช่วยกันลากเออนั่นแหละได้แล้วอุ้ยฮุบฮุบ ฮุบ ฮุบเอ้ย look at my face เอาว่ามือตบเอ้ยโอ้ มือแม่งตบริมริมริมตายเลยอุตส่าห์หลบไว้เอ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้เบิร์ดแต่เราว่าตายบ่อยจัดเลยตอนเนี้ย เอากูตกด่านตายมันหัวเราะเยาะเราใหญ่เลยวะเฮ้ยได้ Destroy Heart แล้ววะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยมันตายแล้ว Big Boss was defeated ว่ะเฮ้ยจบแล้วเย้ ใช้เวลาโคตรนานเลยไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอาจจะแบ่งเป็น2 part นะ part นี้เป็น part ที่2ก็คือจบสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับบ๊ายบาย